ไปบนเวทีครับครึ่งทางแล้วครับ ต้องรู้เรื่องครับยกนี้ต้องชัดเจนมากขึ้นครับ ครับทวนพัวพันครับโรมรันพันตูแล้ว วงในประลองกำลังกันนิดนึงครับ แม่หน้าแกนิ่งเหลือเกินครับสนธิเดช ลูกบุญมี ค่ายนี้พระเอกดังๆเยอะนะครับเอาครับเห็นแผ่นหลังแล้ว น่าจะเป็นหนุมานนะครับ อ้าวครับซ้ายหน้าของแดนศักดิ์สิทธิ์ จะอวดนครศรีธรรมราชอ้าวครับ เมืองใหญ่ครับเมืองมวยครับนครศรีธรรมราช ที่ปี 25 ครับรายการดีทีเดียวครับเชิดชูครูเชิด ล็อกมาตีได้ไหมกดแล้ว แม่กดอยู่เลยครับแต่ว่ายังตีไม่ได้ครับคุณเบกกี้แดนศักดิ์สิทธิ์
เหนียวแข็งนะครับมากกระดูกดี แค่เรียกว่าชินสนามทอนะครับเอาฟันศอกครับแดนศักดิ์สิทธิ์ ขณะที่สนธิเดชนี่พระเอกภูธรขวางหน้าดันแทงนะครับแม่ซัมสั้นสิงห์บาลังทองนี่ยังแพ้จังหวะฝีมือมาแล้วนะครับบังและโต้ มีพลังกำปั้นหนัก และแรงครับบุกเข้าไป นี่ครับสนธิเดชประเภทพระเอกภูธร
พระเอกภูธรมาเข้าเมืองกรุงครับทอนี่ครับเป็นครั้งแรก ตื่นเวทีหรือเปล่าครับโดนซ้ายหน้า ซ้ายหน้าสองซ้ายนะครับ ออกซ้ายได้สวยครับแดนศักดิ์สิทธิ์ นี่ครับแม่เตะทะลุกาดเลยครับ สามแข้งติดต่อกันเลยครับ เอาละครับสุทธิเดชงานยากเดินหลง เกาะหักบิดออกมา ลงทุนนิดนึง สุทธิเดชขวางหน้าป้ายหน้าขึ้นได้ไหมตีเอาแล้วครับเริ่มจะเห็นน้ำเห็นเนื้อได้มัน โดนหักล้มลงไป
เอาครับ
ใส่ต่อ เพิ่งจะผ่านไปแค่นาทีเดียววางซ้ายวางนิ่มๆเอาเกาะมาขึ้นยัด แต่งตัวนานขวางหน้าไว้อีกคนหนึ่งลงทุนพยายามจะขึ้นบนขึ้นไม่ได้แดนศักดิ์สิทธิ์กำแพงหน้าไว้อีกตบด้วยฮุกซ้ายทีหนึ่งตอนนี้สุทธิเดชเพิ่มสปีดเพิ่มความเร็วครับคุณเชื้อชัย
ต้องเร็วแล้วนะครับหน้านิ่งๆอย่างเดียวไม่มีคะแนนนะครับต้องมีอาวุธตามมาด้วยครับเคน ถ้าจบต้องสวยด้วยครับนี่ครับมีหักศอก ดื้อใช้ได้ครับทางด้านของสนธิเดชแต่ว่าทางด้านของแดนศักดิ์สิทธิ์ก็เติมนะครับ เติมแล้วเอามาดิมาดิเอาคนหนึ่งสับคนหนึ่งเสียบ พี่หมอคณิตจะได้ทำงานหรือเปล่าคุณเป๊กกี้
แม่ยิ่งโดนยิ่งเดินนี่ครับสนธิเดชแม่เชิงไม่สนแล้วครับตอนนี้บุกเข้าไปก็โอ้เตะขวาลำตัวฟันศอกขวาโอ้ย
โอ้ ย
แม่โดนโดนไปอีกทีครับฟันศอกขวานะครับแม่สนธิเดชโดนศอกขวาสามศอก แม่จัดเข้าไปครับแม่ตรงนี้ครับโอ้โหฟันศอกไปจริง
โอ้โห ยับไหมยับไหมยับไหมยับไม่ยับแหกไม่แหกแหกโค้งไหมแค่เมาแค่มึนครับ ฟื้นไม่ฟื้นคุณพิเชษฐ์2 วันที่ผ่านมาฟื้นไม่ฟื้น
อ้าว
ฉลอง birthday ฉลองมงคลสมรสฟื้นไม่ฟื้นป๋ากบฟื้นไม่ฟื้น
สงสัยจะรอดยากครับครึ่งนาทีอายังได้กัดฟันไว้แต่ยังไม่โอ้แตกตอนนี้แหกโค้งแล้วโดนซอยทีนึงกดลงมาฟันฟันซ้ายขวาบวกศอกขวางนเงินไปมาแม่สภาพเหมือนสนต้องลมนะครับตอนนี้เรือต้องมรสุมครับงนไปเงินมาครับจมไม่จมจมไม่จม
อ้าว โอ้โห เอาครับ เอาครับกรรมการยังให้โอกาสนะครับ แหกโค้งไปแล้วครับ แยกศรีรัตนะ ศรีสะเกษไหวไม่ไหวต้องนับเลยครับ นับนี่เป็นการ save นักมวยนะครับ ยังพอเปิดโอกาสให้ได้ครับ หนึ่งนับโอ้ยโบกเลยครับ โอ้โหจัดชุดใหญ่เลยครับแดนศักดิ์สิทธิ์ลูกควนมิตร โอ้ถ้าไม่ได้นับนี่ไม่รู้อะไรหมดเหมือนกันนะครับ แดงก็หมดก๊อกเหมือนกันครับโอ้โหได้แผลซะแล้วครับคุณเมื่อกี้
มาใส่เต็มๆนะครับโดยเฉพาะจังหวะศอกของแดงศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เป็นการเก็บชัยชนะเป็นไฟที่4ติดต่อกันแล้วนะครับ เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับติดตามชมกันนะครับมาดูภาพช้าๆก่อน
ดูก่อน ดูไฮไลท์ก่อนนะครับดูไฮไลท์ก่อนครับดูไฮไลท์ภาพช้าๆชัดๆโอ้ย
ครับ เนี่ยครับ
งัดดอกนี้นี่กรามแทบโยกครับแล้วก็พยายามกัดฟันนะครับ แลกกันไปกันมาสุดท้ายไม่ทราบว่าดอกไหนที่แตกครับคุณเมื่อกี้ครับ
แม่เนี่ยครับจังหวะโดนหมัดไม่อยู่ในอาการแล้วครับโดนกระทิ่มไปที่โอ้โหหน้าตาแบบบ่งบอกเลยครับ ดูครับฟันศอกครับเลือกที่จะโต้เข้าไปเนี่ยครับงัดศอกซ้ายเข้าไปเต็มๆนะครับ กดลงมาอีกทีแม่อาการไม่ได้แล้วครับสนธิเดช นี่ลุกขึ้นมาด้วยหัวใจนะครับ ดูครับสี่ขาเลยครับลุกขึ้นมาด้วยหัวใจมากรรมการก็จับยุติการชกเลยครับ
คนชนะก็หมดเหมือนกันนะครับ